วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง
วันนี้ มาเที่ยวน่านหรือจะดูวันน่านครับ
วันนี้คนเชียงรายเจ้าแต่มาแอ่วน่าน
อ๋อครับรู้สึกเป็นไงครับมาเที่ยวน่าน
รู้สึกว่าเจริญขึ้นกว่าเดิมเยอะมากเจ้า
ครับ
แล้วก็ อบอุ่นเจ้า
ได้เห็นเจ้าที่ตำรวจมาดูแลนี่กลัวไหมครับ
กลัวเจ้า
ครับ ก็มาดูแลพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่มา ท่องเที่ยวจังหวัดน่านนะครับโดยเฉพาะวันลอยกระทงครับรวมทั้งมีฝ่ายทหารทุกฝ่ายก็ช่วยกันก็ขอฝาก ช่วยกัน รณรงค์ประเพณีที่สืบทอดกันมานานนะครับแล้วก็เป็นประเพณีที่ชาวต่างชาติชื่นชมนะครับก็ขอฝาก ขออนุญาตแนะนำประชาชนที่จะมาเที่ยวจังหวัดน่านนะครับ
เจ้าจะแนะนำนะเจ้า
คนแนะนำ
คนแนะนำ ข้าเจ้าแตะกอนเคยอยู่เมืองน่านนะเจ้าแล้วก็ มีความภาคภูมิใจมากแล้วก็ พอย้ายไปถิ่นฐานไปอยู่ที่น่านก็ยังคิดถึงและภาคภูมิใจที่จะต้องกลับมาอีกครั้ง น่านนี่เป็นเมืองที่ว่าแต่ก่อนบ่มีใคร จะมาแอ่วเลยเพราะว่าเป็นเมืองผ่านแต่เดี๋ยวนี้นี่เป็น เจริญมาก แล้วก็ เป็นเมืองท่องเที่ยวที่คนอยากจะมาสัมผัสบรรยากาศ ที่เย็นเนาะแล้วก็บนดอยสกาดบน บ่อเกลือก็มีคนไม่แอวนะขนาดซึ่งแต่ก่อนข้าเจ้าเคยอยู่แล้วบ่เคยแอวบ่อเกลือเลยแต่ไปอยู่ต่างจังหวัดต้องกลับมาอีกครั้งที่จะต้องไปแอวบ่อเกลือเจ้าขอบคุณเจ้า
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับที่ติดตามมานะครับผมขอบคุณครับ
สนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง
โดยเฉพาะจังหวัดน่านนะครับเรามีแม่น้ำน่านไหลผ่าน แล้วก็มีพ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับ จะดำเนินการเล่นลอยกระทงก็คือลอยกระทงในแม่น้ำน่านนะครับ ส่วน การควบคุมประทัดนะครับได้ ประสานกับทางอำเภอ 15 อำเภอแล้วก็สถานีตำรวจ 15 สถานีวันนี้มีการปล่อยแถวทำกวาดล้างทุกอำเภอทุกสถานีแล้วเราจะมีการกวดขันนะครับตรวจสอบผู้ที่จำหน่ายประทัดนะครับวัตถุระเบิดที่ไม่ถูกต้อง รวมถึงกวดขันผู้ที่ มีพฤติกรรมขับขี่รถเมาสุรานะครับในพื้นที่เพราะว่าจะมีการดื่มสุรากันเพราะฉะนั้นต้องขอฝากพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ของแต่ละที่นะครับ ต้องดูแลตัวเองนะครับแล้วก็ให้ปฏิบัติตามกฎหมายนะครับ
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นอง